ไปไหนกันคะ มาดูต่ายเหรอคะ นี่แหละกระต่ายตัวเล็กๆ โอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง นู่นมีเรือถีบด้วยนะ เคยถีบแล้ว แต่ตอนนี้ร้อนยังไม่ถีบดีกว่า เป็ดเหรอคะ เป็ดตับตับโอ้ เป็ดลอยคออยู่ในน้ำ อ้าว ใครปวดฉี่ไหม ไปล้างมือกันก่อนแล้ว เธอ จ้าเอ๋สวัสดีจ้า หลับเหรอ ง่วงเหรอเธอ สวัสดีค่ะพี่มา จ้าเอ๋เอาหลับ อุ้ย ตกใจอ่ะ คะ อ๋อ ไปขึ้นบ้านเหรอคะ โอ้ แกะ โอ้
มานั่งกินก่อนไปแล้ว
มานั่งกินกับพี่แกะก่อนแล้ว
นั่งกินให้เสร็จก่อนเดี๋ยว หกหมดอ่ะ
นั่งตรงไหนดี ใครอยากนั่งตรงไหนดีนะ
ดูนี่กาละลายหมดแล้ว
กินไอติมกันก็จะเลอะนิดนึงอ่ะ ไม่พลาดกับการกินติมอ่ะ ไหนพี่หยกไปไหน อ๋อ ตอนนั้นจำได้ป่ะ เราไปเป่าเค้ก Happy Birthday กันอ่ะ กระต่ายกับเต่าเขาเล่นหมากรุกกัน กระต่ายกับเต่าเล่นหมากรุกกัน ใครชนะนะนิชา ว้าว กระต่าย อันนี้ก็แกะเป่าเค้กวันเกิดกัน เอ๊ะวันนี้วันเกิดใครนะ อ๋อวันเกิดน้องชาหรือเปล่า
มันเกิดนก
อ้าววันเกิดหยกมาเป่าเค้กเลย Happy birthday to you Happy birthday แกะน้อยอ่ะดู โอแกะใหญ่ สวยนะ วันนี้ร่มรื่นหน่อยแดดไม่ร้อนมากค่ะ อากาศกำลังดี น่าพาเด็กๆมาเที่ยวกันนะ ดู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 นู่น โอ้โห เดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันว่ามีอะไร ใครนั่งอยู่นะ เอ๊ะ ตัวนั้นเขาเรียกอะไรนะ นั่นน่ะนั่นน่ะใครนั่งอยู่เนาะ
ที่หนูเคยดูไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ที่หนูเคยดูใช่ไหม โอเค อร่อยไหมคะเด็กๆ ว้าว น่าเลอะกันไปตามๆกันไหนดูสิ โอ้ยคนนี้เลอะกับเพื่อนมั้งเนี่ย ใช้จมูกกินด้วยใช่ไหม อร่อยไหมคะ
อันนี้อยากไปล้างมือก่อนนะ
ไปล้างที่ไหน ทำอะไรกันคะเด็กๆ อ่าฝนตกเลยต้องแอบมาอยู่ในนี้ก่อน <laughs> พี่หยกไม่ไปตากฝนเล่นลูก พี่หยกเนี่ยชอบไปตากฝนเล่นเดี๋ยวก็ป่วยใช่ไหมคะ เบาๆลูก
หนึ่งสอง
ตาเอ๋ หยกอย่ากระโดดแรง ค่ะเขามีบอกด้วยนะคะ ว่าแกะกินหญ้าอย่างเดียวจะผอม ส่วนแกะกินอาหารตระกูลถั่วหญ้ารำกากถั่วก็จะอ้วนและมีความสุขเห็นไหม เป็นพิพิธภัณฑ์ดูสิพันธุ์แกะ นี่พันธุ์ซันตาอิเนสอันนี้พันธุ์อะไร จึง พันธุ์บาบาโคตแบ็คเบลลี่ แล้วตัวของมันล่ะ โอ้โหสวยเนาะ พันธุ์ดอปเปอร์ บาบาแบล็คเบอรี่ ฝนตกฝนตกฝนตกดูพี่หยกยังไม่ยอมไปตากฝนอยู่ได้ เฮ้ยมาแคะ ดูนิชาดูม้าแคะสินะ ม้าตัวเล็ก
ที่ขี่ม้า
นู่นเขากินใบไม้ด้วย
ผมไม่เคยขี่ใบไม้ด้วยเลยอยากขี่
ฮะ
อยากไม่เคยขี่ขี่ม้าในชีวิตเลย
ก็เดี๋ยวแม่พาไปขี่
อยากขี่ที่ไหน
โอเคไหม ที่ไม่ไม่เอาเราเขาให้ไปแล้วมาดูแพะดีกว่ามา เรา แพะ แบะ เต็มเลยแพะ อย่าไปทำเขาสิเดี๋ยว ดูสิ แพะ สวัสดีค่ะ นี่มีตัวหนึ่งออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย ตัวหนึ่งหนีออกมาแอบนอนอยู่ข้างนอกตรงนี้เห็นไหม แบะ เต็มเลย เต็มเลยแพะสีขาวๆ
แม่อยากขี่ม้า
เขาให้แค่ขี่ม้าแล้วถ่ายรูปแค่นั้นเองนะโยก เขาไม่ได้ให้ขี่รอบถ้าขี่รอบก็อีกละคันไปดูม้ากันนี่ดูแพะสินิชาดูแพะ ไม่เห็นต้องกลัวเขาเลย ใช่ไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูสิดูแพะ น้องทำไมไม่ใส่ไว้อ่ะจะให้แพะเอาไปใส่ไง ซื้อมาใส่สิลูก ทุกคนเขาก็ใส่
หนูไม่อยากดู
ดูแพะไงนั่นน่ะแม่พาดูม้าตัวเล็กอ่ะ ไปถ่ายรูปกับแพะม้าตัวเล็กไหม โยกมานี่แล้ว นี่มาถ่ายรูปกับม้าตัวเล็กแล้ว นั่นถ่ายรูปกับม้าตัวเล็ก เอ้ยถ่ายรูปเอ้ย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  ดูม้าสิม้าเขาทำอะไร
หิวน้ำ
อ๋อม้าเขากินหญ้าอยู่ เขากินหญ้าอยู่
แม่หนูอยากไปฝั่งนู้นด้วยอ่ะ อยากไปหาแม่ ขอเล่นบ้าง
ก็เดินไปสิ
ไม่อยากตรงนี้ไปหาหนูแล้ว
ดูม้าสิม้าเขาพุ่งป่องเลยอ่ะ ม้านิชาเห็นม้าไหมคะ
แม่เอ พี่หยกอยากให้หนูจับมา
ม้าแล้วก็มีลาด้วยนะหนุนลา ลาหูยาว ลาหูยาวดูลาสิน่ารักจังเลย
แม่มีขี้ม้าแหละ
ลาน่ารักจังเลย ดูลาดิลาหูยาวน่ารักไหม
แม่
ด็อกกี้แปลว่าลา อันนี้ม้าแคะ
มีขี้ด้วย
โอ้
ขี้
อ๋อนี่ม้าแคะ
หมาขี้
ม้าแคะน่ารักเนาะไปดีกว่าปะ
วันเดียวเองเหรอม้า
นู่นไปดูม้าตรงนู้น นี่ดูหางม้านี่ไงหางม้าเออ อ้าว ม้า ม้ากินกินอาหารอยู่
อยากไปทางนู้น
ม้า
แม่ดูขี้มันดิ
น้องอย่าดึงแม่มากอ๋อเห็นแล้วเห็น
ที่โลตัส
พาเด็กเข้าไปคนเดียว สวัสดี แม่อยากถ่ายลาน้องชา น้องชาถือไว้ก่อนแม่ถ่ายลาแป๊บนึง แม่ ดูหน้าลาสิ โอ้ยลา ดากี้สวัสดีเธอ สวัสดีโอ้ย โอ้ย โอ้ย นั่นมา คนนี้น่ารักจังเลย จ้าเอ๋